เขินอ่ะ
อ้าว
อ๋อไม่บอกอ๋อบอกรักแม่เวอร์ชันนั้นเห
อุ้ย
อ่า
รอเออว่ะ
เออเอาเวอร์ชันนั้นเอาเวอร์ชันนั้นแหละเอาเวอร์ชันนั้นแหละ เอาเวอร์ชันนั้นเลย
ก็ได้
นี่
อะไรอ่ะ
รีบอัดเลยทุกคนอัดเลยตอนนี้
แย่ รักแม่ที่สุดเลย
เร็วเลย
ตอนนั้นกี่ขวบคะแม่
สองสามขวบได้
โอ้โห
คือแม่ชอบแบบสอนให้พูดแบบว่า
อะไรเด็กมันพูดเองเด็กมันไม่โกหก
นี่
แหมนี่คุณกดสี่ชุดแล้วลงมาอีกอ่ะถูกมากนึกว่ากดอีกแหม
เอ้ย
ใช่ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งลด
เฮ้ยกดสี่ชุดสิถ้าสี่ชุดมันได้ลดลงไปเยอะๆก็กดไปเลยทีละสี่ชุดสี่ชุด
ยอดเท่าไหร่ละ
จะได้ไม่เสียเที่ยวไงประหยัดเงินด้วยนะทุกคน
ยอดอีกขาดอีกสองพันหกหมื่นบาทนะคะทุกคนตอนนี้
เอ้ ย
อุ้ยขาดอีกสองพัน
ปิดไหมปิดปิดสวย
กับอีก สองนาทีสุดท้าย
ขอแบบ
ๆอุ้ยทันไหม
เออ
สูง
อุ้ย
ทันไหมทันไหมทันไหมมา
ในการกด
ให้เหลือเวลาอีกสองนาทีสุดท้ายนะคะใครที่
รังนกสกอตสี่ชุดก็เต็มเป้าแล้ว
อ๋อนี่ไง พี่มดกดพรุนกับเบอร์รี่อีกอย่างละหนึ่งแล้วขอบคุณค่ะพี่มด
ขอบคุณนะคะ
หวายจะหมดเวลาจริงๆแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ
อุ้ยทันค่ะรอก่อนเขาบอกทันค่ะรอก่อน
อ่า
พี่วันนี้คือโปรมาก
อืม
รอก่อน
กำลังกำลังตัดเลยกำลังตัดชำระ
อุ๊ย กำลังจะใกล้แล้ว
อีกนิด
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
อีกนิดเดียว
อีกนิดนึง
ชำระเงินด้วยนะจ๊ะทุกคน
เอ้ ยมา
อืม
อย่าลืมนะ
ปิดสวยๆเลย
ชำระเงินด้วย
เซลให้
เอามันออกไปจากตะกร้าด้วยอย่ามาทิ้งไว้ในตะกร้านะ
สกอตลังนก
อุ้ยทุกคนจะหมดเวลาแล้วนะขอบคุณทุกคนมากๆ
เดี๋ยวจะ เออ
ขาดอีกหนึ่งพันค่ะหนึ่งพันเท่านั้น
เลยนะคะ
เหลืออีกพันเดียว
ใช
อีกหนึ่งพันเราจะครบ
่
กลม
หกหมื่นบาทนะคะวันนี้ใครที่แบบอุ๊ย
อุ้ย
อยากเติมให้เต็มก็
จริงจริง
สามารถนะคะ
เนี่ยสกอตลังนกสองชุดก็ ครบแล้ว
ๆอ๋อ
ถูกค่ะ
ใช่
ครบเลย
ใช่ค่ะ
ขอสกอตลังนกอีกสองชุด
กดอะไรที่เราอยากกินได้เลยนะขาดอีกพันเดียวค่ะ
อืม อืม
กำลังชำระกันอยู่
อะส
น่าจะมีคนกำลังชำระอยู่แน่นอนแหละหนูว่านะคะ
ิ อืม
อุ้ยวันนี้ได้ยอดเยอะอยู่นะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
ใช่ เย
ใช่ขอบคุณนะ
วันนี้ สั่งกันเยอะมากๆเลย
น่ารักทุกคนเลย
ใกล้วันแม่แล้วนะคะทุกคนสั่งไปก็อย่าลืมเอาไปให้แม่หรือว่าใครกดไปกินเองก็
ครับ อืม
กินให้
อร่อย
อร่อยนะคะ
เพราะมันอร่อยอยู่แล้ว
อืมใช่เพราะมันอร่อยอยู่
ใช่อร่อยแน่นอนอยู่
อร่อยแล้วก็ดีต่อ
แล้ว
แล้ว
สุขภาพด้วยนะค
เออ
ใช่ครับ
ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ตั้งแต่ต้นจน
อืม เย้
กดลังนกไปสอง
ตกใจ
โอเค
แล้ว
ปิดสวยๆเลยค่ะ
เย้ขอบคุณนะคะ
สวยมาก
นะหวาน
หกหมื่น
ใช่ฮะ
วันนี้ครบหกหมื่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับที่กดเข้ามาทุกออเดอร์ทุกตะกร้าเลยแล้วก็ฝากสกอต
ขอบคุณทุกคนนะ อืม
รสชาติต่างๆไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะก็ถ้าใครกินแล้วติดใจก็สามารถหาซื้อกินกันต่อได้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆอ่ะให้แม่บายบายทุกคน
ค่ะ
ขอบคุณนะทุกคนน่ารักที่สุด
เย
อืม้ บ๊ายบา
น่ารักที่สุดเล
บายบายคร
ย
บ๊ายบาย
ับ
ห้าขวบ
โอ้โห นานมาก
มาหอมได้ค่ะนี่
อ่ะ แล้วห้าห้าชุดใช่ไหม
อย่าอย่ากระแทกจมูกนะ
อืม
เน
อืม
ย
เสียงสูดลมหายใจดังไปถึงหน้ากล้อง ได้ไหมคะ อย่าลืมกดด้วยนะอันนะ
อีฟร้อยหลอดกดแล้วค่ะ
ห้าอันนะเดี๋ยวจ้องเลย
จ้องละ
ขอบคุณค่ะอีฟ
จ้องละ
ห้าไหมนะ
คือกลัวลิปสติกเลอะแก้มแม่แค่นั้นแหละหอมก่อนจะกดกดหอมแล้วจ้า
ห้าไหมนะ หอมแล้วนะ
เออ อุ้ยหอมเสร็จแล้ว
หอมแล้วกดแล้วโอเคขอบคุณค่ะทุกคนอ่ะตอนนี้มีคนดูเผื่อมีใครที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์
อืม
อืม
เราและอาจจะงงๆว่าอุ้ยเรากำลังขายอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้เราอยู่กับแบรนด์สกอตนะคะ ซึ่งมีสินค้าทั้งหมด สาม อย่างก็คือสกอตรังนกแท้สกอตเพียวเร่เบอร์รี่แล้วก็สกอตเพียวเร่ลูกพรุนนะคะ
ครับผม
อืม
สามอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องต่างๆที่แตกต่างกันนะคะ อันเนี้ยสกอตรังนกจะเหมาะกับผู้ใหญ่ซึ่งเหมาะกับการซื้อไปฝากคุณแม่ในวันแม่นะคะ
อะไร
เพราะว่าจะอะไร
เปล่าโจโจบอกไม่เห็นหอมไม่เห็น
หอมไปแล้ว
เออ
อันนี้นะคะช่วยบำรุงร่างกายสำหรับคนที่แบบเริ่มมีอายุเยอะก็จะเหมาะมากทำให้เราเนี่ยไม่เรียกว่าอะไรชะลอวัยนะคะ
อย่า อืม
ส่วนสกอต
วราตินสั่งแล้วขอบคุณครับ
เบอร์รี่จะช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้าด้วยมันจะเขียว
หน้าหมองคล้ำ
คือหน้า
หน้าเขียวเลย
คือหน้าไม่ได้เป็นสีเขียวขึ้นมาแบบเขียวต้นไม้นะคะหมายถึงว่าหน้ามันจะไม่ไม่สว่างไม่
เนี่ยเนี่ย
อ่าไม่เปล่งปลั่งอื
กระจ่างใสใช่
ม
อากิระบอกว่าพี่ลูกมีรีวิวแม่แหม่มจะกดเพิ่ม
อ่า
รีวิวแม่เหรอ ให้รีวิวแม่เหรอ
กดกดกดเพิ่มเท่าไหร่กดเพิ่มเท่าไหร่จะกดลูกคุณเพิ่ม
รีวิวได้รีวิวได้
อื มอ่ะรีสิ
โห
อยากให้เขากด
คือแม่ก็เป็นแม่ที่ เออ
เออไม่เคยรีเลยอ่ะรีสิ
เป็นแม่ที่แบบ
อยากฟัง
ทำทุกอย่างให้ลูกหมดเลยตั้งแต่หนูเกิดมานะคะ เขาจะทำแบบ คืออยากเขาจะแบบไปส่งไปรับคือไม่ไม่คือหนูอ่ะ เพื่อนที่โรงเรียนจะรู้เลยว่า
อ่าสเปน
แม่หนูเวอร์มาก ก่อนที่โรงเรียนจะเลิกหนึ่งชั่วโมงอ่ะแม่จะมาจอดละ คือไม่มีว่าหนูจะออกมายืนน้ำลายห้อยมองหาแม่ไม่เคย เพราะแม่จะต้องมาถึงเพื่อรอหนูก่อน
อื ม
น้ำลายห้อย
แล้วแม่ก็จะต้องมาเป็นคนมาส่งหนูที่หน้าโรงเรียนทุกวัน
โอ้ สายไหมล่ะตอนมาส่ง
ไม่สายนะ ไม่สาย
อุ้ย
ถ้าสายก็คือตั้งใจจากหนูเองอะไรเงี้ย บอกว่า
ไม่ใส่
โน่นนั่นนี่ก็มีบ้างแต่น้อยนะคะ ก็คือไปซ้อมเต้นเล่นกีฬาอะไรแม่ก็จะไปส่ง คือแม่ แม่ไม่มีตังค์แม่ก็จะไปหาตังค์มาให้ได้ ว่าแบบฉันจะต้องให้เธอได้สิ่งที่ดีที่สุด
ไปส่ง อืมนี่
นี่รู้จริงรู้จริงรู้จริง
จนตัวเองเป็นหนี้
รู้จริง
นะ <laughs> คือแบบ
เอ้า ไอ้ที่เป็นหนี้เนี่ยคือ
เพราะเพราะลูกล้วน
เต้นลีลาดไง
อ่
ๆใช่
มันใช้เงินเยอะ
า
มันใช้เงินเยอะเต้นลีลาเป็นกีฬาที่ใช้เงินมาก
แล้วคุณแม่เห็นแววน้องแต่ตอนไหนคะว่าน้องชอบ
แววแววแววไม่เห็นเลย
เอ้า
ไม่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 ที่ไปที่ไปเต้นเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะเขาเขาตุ้ยนุ้ยอยู่ในตอนเด็กๆอ่ะ
เฮ้ย
เออ เราก็อยากให้เขาออกกำลังกายไง
แขนหนูเหมือนป้อง
โอ้
ก็ดีดีกว่ากลับไปบ้านแล้วก็กินแล้วก็นอนใช่ไหมออกกำลังกายจะได้แข็งแรงแล้วก็อ้าวเขาบอกมีครูสอนลีลาเอาไปเรียน
อ้อยอ่ะ เขาอยากให้ลูกมีกิจกรรมเรียน
อ๋
เออ
หนังสืออย่างเดียวมันไม่
อ
พอ
เลิศ
ไปเต้นเต้นไปเต้นมาก็โอเคนะอาจารย์เขามีแวว
น่ารักมาก
นะ
ก็เลยเต้นยาว
ยาว
เต้นสองประเภทอีกต่างหากให้สิ้นเปลืองเงินอีก
ใช่ คือเต้นลีลาใช้เงินเยอะมากนะคะแค่เรียนเนี่ยชั่วโมงละสองสามพันแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ตั้งแต่ต้นจน
เย้
กดแล้วไปสอง
ตกใจ
โอเค
แล้ว
ปิดสวยๆเลยค่ะ
เย้ขอบคุณนะคะ
สวยมากหน้าหวาน
หกหมื่น
ใช่ฮะ
วันนี้ครบหกหมื่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับที่กดเข้ามาทุกออเดอร์ทุกตะกร้าเลยแล้วก็ฝากสกอตรสชาติต่างๆไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะก็ถ้าใครกินแล้วติดใจก็สามารถหาซื้อกินกัน
ขอบคุณทุกคนนะ อืม
ค่ะ
ต่อได้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆอ่ะให้แม่บ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณนะทุกคนน่ารักที่สุด
เย้
บ๊ายบา
น่ารักที่สุด
ย
บายบายค่ะ
เลย